อยู่ขอเอาที่คนร่ำรวยน้ำใจนะมาเป็นราชบุตรเขยแห่งเรา
ให้เกล้ากระหม่อมเดินทาง
เออถูกต้อง นะทีนี้สิ่งสำคัญลูกของนายจงอางนี่ได้ทำงานบ้างแล้วหรือยัง
ก็มีงานทำแล้วพระเจ้าค่ะ ไอ้คนพี่ลูกชายทำงานไขว่คว้า
โอ้อยู่แผนกไหนอ่ะ
ช้อนปลาครับ
ดูดูมจะพูดทรงเดชพระเชษฐา พูดกับองค์ราชาเจ้าเมืองมึงพูด ให้มันดีหน่อยสิ ลูกทำงานไขว่คว้าช้อนปลา และทำงานก่อนไอ้ไขว่คว้านี่มันได้สอบไหมล่ะ
ไม่แน่บางทีก็ได้ครึ่งกระสอบ มันไม่แน่นอน ส่วนมากมาช็อตอยู่แถวริมคลองชายคลองเนี่ย
เหรอ
เออนั่นแหละลูกชายคนเราความภาคภูมิใจไม่ต้องคิดอะไรมากมาย โดยเฉพาะลูกผมเนี่ย หม่อมพ่อลองคิดดูถึงแม้จะไม่ได้เป็นนายอำเภอไม่ได้เป็นผู้ว่าแต่ลูกก็ถือว่าไม่เคยขอเงินไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ใช้
นี่ก็ภูมิใจ
พระเจ้าค่ะ ลูกคนอื่นแต่งงานแล้วได้ผัวได้เมียยังขอตังค์พ่อแม่ใช้ลูกผมไม่เคยขอครับตั้งไว้เท่าไหร่หยิบหมดเลย ไม่ขอ เนี่ยเป็นความภูมิใจ
นี่
เออ
โอ้แล้วลูกไม่ได้มาด้วยวันนี้
ไม่ได้มาครับพอดีเฝ้าเรือน
โอ้อยู่เรือนก็ดีแล้วฉันไปเยี่ยมที่เรือนมันก่อนเห็นไม่เจอ
ผมไม่ใช่อยู่เรือนผม
เรือนใครอ่ะ
เรือนจำครับ
โอ้ ไปนานแล้วเหรอ
ไปหลายวันแล้วครับอยู่สบายไม่เคยคิดกลับบ้าน
ไปกันหลายคนเหรอ
ไปหลายคนครับเด็กข้างบ้านพวกนั้นอยู่ไม่ได้เขาไล่ออกหมดแล้ว ลูกผมปฏิบัติตัวดีเจ้าหน้าที่รักเขาให้อนุญาตให้อยู่ตลอดชีวิต
ภูมิใจนักแล้วเหรออยู่จนคุกรัก
ผมไม่เกี่ยวคนเราความภูมิใจมีได้ทั้งนั้น
ลูกเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าพอได้มาโม้เพื่อนแต่ลูกติดคุกนี่มึงมาโม้ก็ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ความภูมิใจอ่ะ ลูกเราไม่ได้เป็นข้าราชการนะลูกเราติดคุกก็ภูมิใจลูกเรา
นี่
เออแล้วไปคิดอะไรมากมายไม่ต้องมาโม้คนบ้านเราชอบไปโม้กันคนบ้านเรา ลูกเขาอยู่บางรักอยู่บางซื่ออยู่บางเขนลูกกูอยู่บางขวางเว้ย ไม่เกี่ยวเมืองหลวงเหมือนกัน ภูมิใจอ่ะจะมีอะไรไหมอ่ะ
มันพูดบ้าอยู่แบบเนี้ยกูไม่ค่อยจะพูดด้วย ลูกติดคุก
เออติดคุกก็ไม่เป็นปัญหา
นี่
เออ
เพราะนั้นก็ขอให้สร้างแต่คุณงามความดีนั่นอย่าไปคิดเบียดเบียนเขา
ไอ้ลูกติดคุกนี่มันไม่ใช่เรื่องดีจะมาพูดอยู่
อ๋อใครว่าไม่ดีอ่ะ
คนติดคุกอะชั่วทั้งนั้นแหละ
มึงพอพอพอเดี๋ยวกูควันคอขาด อย่าพูดแบบนั้นนะกูขออนุญาต คนติดคุกไม่ได้ติดเพราะชั่วทั้งหมดนะเพื่อนคนติดคุกติดเพราะไม่มีตังค์ก็เยอะนะรู้ไหม ฮะ ประตูคุกเนี่ยเลื่อยก็ไม่ออกเอากีมมาตัดก็ไม่ออก ใบพันเนี่ยขูดแป๊บเดียวประตูเปิด เพราะนั้นคนติดคุกส่วนใหญ่ติดเพราะไม่มีเงิน มันก็แย่ไหม ทีนี้ลูกกูกูสอนให้เป็นอันธพาลมาตั้งแต่เล็กๆไปไหนเห็นไหมกูพาพระตลอดมีดพระเนี่ย นี่เข้ากรุงเทพไม่กล้าถือเลยกลัวทหาร
ก็จับแต่ปืนไว้ทหารน่ะคนถือมีดพระก็ไม่จับ
ไอ้มีดพระก็ไม่จับแต่ด้ามมันเนี่ยไม้พยุง
อ้าว
ก็เลยไม่กล้าไป
ทีนี้เรื่องติดคุกนี่ไม่กลัว
ไม่กลัวคนเราอย่าไปคิดอะไรมากมาย พามีดพระไปไหนสะดวก
ไม่เอาอะเกล้ากระหม่อมนายพูนไปไหนต้องแขวนพระเหมือนมาในวัดเกล้ากระหม่อมศรัทธาต่อพระคุณเจ้าเข้าไปไหว้พระได้เหรียญพระเรามีความสุขเออแน่นอนที่สุด มึงเอาไหมอ่ะพระศักดิ์สิทธิ์
ขอสักองค์สิ พระไร่ขิงก็ว่าศักดิ์สิทธิ์
นี่
เอออยากได้สักองค์ แต่กูพระใหม่ๆกูไม่เอาชอบพระเก่าๆแก่ๆ มีไหมพระเก่าๆแก่ๆ
มีนอนเอยอยู่ในกุฏิ เอาไหมอ่ะบิณฑบาตไม่รอดจะเอาไปไหนก็เอาไปเถอะ
โอ้ยไม่เอาเว้ย ขี้เกียจพาไปล้างขี้
มาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ไม่รู้หนุกไปหน้าแล้ว ลำบาก
ทีนี้คนเราพยายามหลีกเลี่ยงประตูตารางหันมาเข้าประตูวัด มึงเห็นไหมล่ะกูไปไหนกูแขวนแต่พระตลอด
แขวนไว้ทำไมพระ
แขวนไว้คุ้มครองแล้วมึงถือมีดพระมึงถือไปไหนอ่ะ
อ๋อกูเจอพระอ่อนกูพอได้กิน